สวัสดีทุกคน คุณอยู่ในช่องของวอดอ Woody Dee Tae Teaw นะจ๊ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สุริยุปราคาเต็มดวงในประเทศอเมริกาในหลาย ๆ รัฐนะฮะ ซึ่งเมืองชิคาโกก็ไม่เต็มดวงทุกคนประมาณ 90%นะฮะ แล้ววันนี้วอดอจะพาทุกคนไปดูสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในอเมริกากัน สุริยุปราคาก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน โดยเงาของดวงจันทร์จะทอดมาตกบนโลก เป็นเหตุให้คนที่อยู่บนโลกในบริเวณที่อยู่ในเงาของดวงจันทร์ มองเห็นดวงอาทิตย์มืดมนเป็นบางส่วน หรืออาจจะมืดมนทั้งหมด ซึ่งในปีนี้ประเทศอเมริกาก็จะเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงในบางพื้นที่เท่านั้น ซึ่งชิคาโกอาจจะมองเห็นได้แค่เพียง 94%เท่านั้น แต่ก่อนที่จะไปวดอไม่มีแว่นทุกคนคือที่เนี่ยเขาจะแจกแว่นกันฟรีนะฮะตามห้องสมุดทั่วไปนะฮะซึ่งหมดแล้วทุกคนคือรู้งี้ไปเอามาก่อน เราไม่คิดว่าเราจะไปดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้านแว่นก็แจกฟรีแต่หมดนะฮะแล้วก็ตามห้างหรือว่าตาม ร้านขายของทั่วไปก็หมดวอดอเลยต้องมาทำ DIY เองนะทุกคนเรา ดูจากในอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วก็จะมาทำเป็นกล้องโปรเจคเตอร์นะฮะเดี๋ยวลองดูซิว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะ
One eternity later.
สรุปพี่จอร์จทำนะครับ Thank you, George.
I thought that you were gonna do this. Why I'm doing this?
<laughs> Thank you so much. I'm not a DIY person.
Same here.
คนมันเน่ามากเลยก็คงไม่ได้ใช้กล่องนี้นะฮะ คือ มองไปตาบอดอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไม่เป็น คือเขาบอกว่าให้มองลงข้างล่างอย่างนี้นะ แล้วก็อีตรงที่เป็นฟอยล์เนี่ยให้ไปสะท้อนกับพระอาทิตย์นะ แล้วก็เขาก็จะส่อง เราก็สามารถที่จะดูพระอาทิตย์ได้จาก กระดาษสีขาวที่เราใส่ไปข้างในนะทุกคน แต่มันไม่ work อะเพราะว่าเขาบอกว่าให้เจาะรูเล็กๆอะเราเจาะรูใหญ่มากเลยอะรูแบบเบ้อเลย ทุกคน ตอนนี้นะฮะเราก็จะมาดู solar eclipse กันนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะฮะมันก็จะประมาณ 80% แล้วนะทุกคน คือตอนนี้ก็วดอก็อยู่หน้าร้านนะทุกคนก็ออกมาดูeclipse กันนะฮะและนี่ที่ร้านก็คือแว่นมีอยู่อันเดียวใช้กันทั้งร้านนะเพราะว่าตอนนี้แว่นหาไม่มีแล้วนะฮะไปห้องสมุดแจกฟรีนะฮะก็ไม่ไปเอาที่ตามตลาดทุกที่มีขายหมดไม่ไปซื้อนะฮะมาซื้อวันนี้ มันจะมาซื้อวันนี้จะมาหาวันนี้ไม่มีจ้ะทุกคนนิทานเรื่องนี้สอนรู้ว่าเวลาจะมีเทศกาลอะไรเตรียมตัวไว้ก่อนนะทุกคน ฮะใกล้เต็มยังพี่ ใกล้เต็มแล้วใช่ไหม คือทุกคนวอดอยังไม่ได้clock in นะฮะแต่ว่าลูกค้าจำหน้าได้ลูกค้ามาสั่งข้าวแล้ว ต้องทำงานทุกคนตอนนี้ก็ บ่าย 2 กับ 7 นาทีทุกคนแต่ว่าที่อิลลินอยก็ประมาณ 94% ทุกคนคนก็ไม่กินข้าวกันแล้วฮะมาดูสุริยุปราคากันนะฮะ คนไทยต้องหาอะไรเคาะนะฮะ หาอะไรเคาะก่อนนะฮะเพราะว่าเราต้องไล่สิ่งไม่ดีออกไป ปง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 เอาซ้าย Yeah มันจะแบบ dark แล้วอะไรอย่างเงี้ย มืดยังเมก มืดยัง มืดยังคือทุกคนนะจุดนี้คือสว่างโล่งมาก
นี่เคาะจริงเหรอ
เคาะสิต้อง เคาะ Go away Go Thailand style guy we believe this for good luck for good luck
鬼成神啊，Woody，
ให้ผัว
你鬼成神啊？啊？
Go away Bad luck go away Bad luck go away <laughs> ส่วนตอนนี้นะฮะก็บอกลูกค้าไว้แล้วเธอเข้าไปในร้านใช่ไหมถ้าจะเรียก service อะไรให้มาเรียก waitress สาวเสิร์ฟข้างนอกร้านนะฮะเพราะตอนนี้กำลังดูสุริยุปราคากันอยู่ wait ทุกคนอยู่นอกร้านหมดเลยนะ <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเสี้ยวแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็คงจะคลายแล้วนะเพราะว่าชิคาโกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสุริยุปราคา 100% นะก็แค่ประมาณ 94% นะฮะก็คือจะไม่เห็นทั้งหมดนะตอนนี้ก็เหมือนจะไม่มืดนะเราจำได้เลยตอนเราเด็กๆอ่ะมืดมากเลยนะทุกที่แบบนกบินกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ก็ยังสว่างเหมือนเดิมนะทุกคน เอาละค่ะคลิปนี้วันนี้ก็จบลงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกคนที่มาดูสุริยุปราคากับวอดอวูดดี้นะฮะที่เมืองชิคาโกสหรัฐอเมริกากันจ้าและคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวไหนทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามวูดดี้ด้วยนะจ้าสำหรับคลิปนี้วูดดี้ไปก่อน bye